เย่เย่อุ้ยอุ้ยคิดได้ครับอุ้ยทำไมเสียงนี้มันคุ้นๆวะถ้าหมอขาหัก
เดี๋ยวเห็นหมอมันแลนใส่เลยเลยนั่น
ปิกอัพที่สามคน
เราคือสิเฮ็ดขาหักได้
บ่ทันได้ลงขาหักก็โตนลงรถไม่กันหลายๆจะไปตำอีหยังเตยหยังแล้วขาหักเลยลุ่ม
สวัสดีครับพวกเราช่องพลายบัวบานนะครับวันนี้คุณตามาเห็นชื่นใจ
อืม
เป็นไงบ้างครับคุณตาครับ
ชื่นใจอ่ะดูแล้วเหมือนกับเขาผอม
ผอม
อืมไม่ค่อยอ้วนเหมือนบัวบาน
อืม
ผอมสงสัยอาหารไม่ถึง
ไม่ถึง
อืมหรืออาหารไม่มีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง
อืมกินแต่สับปะรด
อันนี้ลองเขาจับหรือยัง
จับก็ได้ทำยังไงก็ได้หมดที่ย่านจะกลัวอะไรจะว่าอะไร
คุณตาลองมาดูครับมาดูว่าเขาจำคุณตาหรือเปล่า
จำได้จนถึงขั้นจำได้ยังจะจำไม่ได้จำได้โอ้ยจำได้ได้หมดเคยลืมกันที่ไหนเคยลืมกันที่ไหน
เออเออ
อืม
เย่เย่อุ้ยอุ้ยคิดได้ครับอุ้ยทำไมเสียงนี้มันคุ้นๆวะอันนี้คุณตานะครับแต่ก่อนชื่นใจน่ะจะเป็นช้างที่อ่าไปไหนมาไหนกับไพฑูรย์บ่อย
อืมเหม็นไม่ได้ล้างนะไม่ได้ล้างปาก
อืมอืมอืมเออดู
อันนี้อันนี้
กินแครอทนะครับอืมอุ้ย
ปากจะได้ว่างๆคือปากกูเท่าไทยเว้ยเต็ม
อืม
เต็มบุมีพอน้อย
คือสร้างเถาเออ
อ้วนดอก
ตั้งมันจะเป็นยังอยู่สร้างใช่จะเป็นยังเนาะมันสร้างนักเลงอย่างเนาะ
เออ
ผู้ใดล่ะที่เอาขึ้นให้
เฮ้ยขาหน่อยโอ้แม่อืมอุ้ยอุ้ยดม
ถอนหนวด
ทอดหนวดอืม
ถอนข้างล่างก่อน
จากตัวนี้กับมันอ้วนคักได้ใหญ่
เออดมเอออืม
กินแน่ละข้าวโพดมากินเนี่ยปอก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 กินเออเขาอันสิบ
สร้างดังแมบ เหมือนบัวบานนะครับชอบให้เป่า จำพอแห้งแล้ว พอแล้ว เออ
ต้มโลด
อันนี้ชื่น ชื่นใจออกวันที่เท่าไหร่ครับ
จำบ่ได้เลย
วันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วเว้ย
จำไม่ได้ จำไม่ได้ของบัวบาน
จำได้แต่บัวบาน
จากหมอ
อืม
หัว
ใจจำไม่ได้ แปดปีแล้ว
อืม อืม เอายังแม่
สร้างเป็นหมอขาหัก
ช้างทำหมอขาหัก
อืม
ช้างเชือกไหน
หักพี่หักเที่ยงเลย
จางไอ้จวบ
เพราะได้เด็กนี่ซ้ำเขาว่าจะไปทำแผลสร้างเท่านั้นเขาปล่อยออกมาปล่อยออกมาปั๊บ
แลนส้นรถเลยล่มเลย
แลนต้นรถหมอมันย่านรถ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 เหยียบสิล่มไหม หมอท่านลงจากรถด้วยนี่
บอบอไอช้างจวบใครใครคือช้างจวบ
บอ สร้างจวบนี่เขาจวบนี่
ฝรั่งเขาให้ฝรั่งนอนฝรั่งยังเงี้ยนั่นเรื่องหลัง
สร้างตัวไหน
อาง่าเขาเนาะ
อ๋อไอสร้างอัน
อาง่าหัวต่ำๆจุดที่หนึ่งปุ๊บ
สร้างเทคนิคอะนะ
อืมสร้างเทคนิค surin
อ๋อเป็นอย่างคือคือได้เห็นหมอตกมัน
มันสร้างเขาจะไปทำแผลมันมันเรียกเห็นหมอมันเกลียดหมอ
เอาสร้างมันเป็นอย่างคือเป็นแผล
จักบ่ฮู้
เป็นมองไรแผล
บัดนี้
จักจะทำตัวไหนบ่ฮู้จะไปทำตัวนั้นของเขาเขาจะไหนเขา
แม่กับโมหู
เรียกเห็นหมอมันแล่นใส่เลยเลยนะ
เห็นหมอมาแลนตามรถเลย
โซ่เด้ บ่ได้ผูกโซ่บ่
เขากำลังปล่อยออกมาพอดี
บ่ ต้องปล่อยออกมา มันเป็นนักมวย
แล้วคุณหมอขาหัก
อืมขาหัก
คุณหมออะไร
คุณหมอพัดพงษ์อ้วนอ้วน
อ้วนๆแม่ซื้อหมออย่าง
อ้วนอ้วนหมออ้วน
แลนตามรถเด้
รถตัวหมอนั่นแหละรถสีแดง
เดี๋ยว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  รถปิกอัพมันนะ
อืม
ชนรถเลย
ชนรถรถสิหยุดลมหมอกับย่านหมอก็
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวรถปิกอัพไปนะ
มันเป็นรถปิกอัพหมอรถหมอนั่นไหม
รถแดงแดงรถหมอแดงแดง
ก็รถปิกอัพบนตัว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโม่ไส้คือปิกอัพ
ปิกอัพที่สามคน
เราคือจะเฮ็ดขาหักได้
บ่ทันได้ลงขาหักก็โตนลงรถไม่กันหลายๆจะไปตำอีหยังเตยหยังแล้วขาหักเลยล้มพลิก
อ๋อแต่แต่ว่าสร้างบ่ได้เฮ็ด
บ่สร้างมาเฮ็ดรถ
เรารถเป็นยังไงรถหมุนเลย
มุนแล้วบัดนี้ก็หมอก็ลงรถได้ก็แล่น เข้าไปเฮียนน่ะมันก็แล่น เฮ็ดสร้างหมู่อีก
เฮ็ดสร้างอีก
อืม
เฮ็ดสร้างตัวใด นำกันน่ะ
สร้างผู้ใดสร้างเท่าโดนนวดต้องเท่าขาวๆนวลๆนะ
สร้างสร้างแม่สร้างผู้
สร้างผู้สร้างงามไหมเฮ็ดสร้างเขาไหม
บ่เฮ็ดสร้างผู้นำกันอีก
เออมันเขาก็ไล่หมู่บ้านนี่
เออ ไล่จับกันน่ะ
เออหมอก็โทรไปหาแม่ว่าป้าอื่นควรให้แน่แม่บ่ฮู้เด้เนาะ
เออ เออ
เป็นหยัง สร้าง มันส้นรถย่านแห้งแล้วก็ต้นขนาดขอนเท่านี้ไม่นั่ง
อืม
มันส้นไปจนว่าอันล่มเลยไหมตอไม่ไหม
โอ้อืมมันตกมันบ่
เขาว่ามันตกมันเท่าแน่เข้าเดียวกับเท่าเข้าเดียวกับอันนี้
อืม มันอั้นแล้วอะ ก็เป็น เป็นเรื่องที่ต้องเกิดนะฮะเกี่ยวกับช้าง
โทรไปหาแม่ว่าหันมาแผลให้
อันนี้ก็ ค่อนข้างดื้อนะครับ หางมันเลยดิ เออ
เอายกไปเลยอันนั้นของ
ดูนะครับ ดึงหางดึงอะไรของตัวเอง
นี่มันสองตัว
นี่ก็ต้องระวังนะฮะ เข้าช้างเข้าอะไร ผมก็ต้องต้องต้องพกมีดแหละ <laughs> พกมีดพกอะไรนะครับ เพราะว่าเราจะ ยังไม่ไว้ใจกัน ครับ คือไม่ใช่ว่าพกมีดจะฆ่าเขานะครับ พกมีดให้เขาเกรงใจ ครับ อย่าให้มันเกิด อ่า เรื่องในครอบครัวได้ครับ ต้องระวังครับ เลี้ยงช้างต้องระวัง ดูคอเขานะครับ ตรงใต้คอเขาตรงเนี้ย แดงหมดนะฮะ เล่น เล่นจนแดงหมดเลย มาจกแต่ขาคนแท้ สั่งก็ได้ มาจกขาได้สั่งแหม มันก็เลยเห็นเห็นเขายานแหม
เออ
เออ ถ้าเขาไม่จกขาไม่อะไรเนี่ย ผมก็ไม่กลัวนะครับ อันนี้เขาชอบจกขาไง เพราะว่าช้างจกขาเนี่ย
ดึงเลยก็ล้มเลย
ดึงล้มเสร็จแล้วเขาจะดึงไปอันนี้ไง มันเคยเป็นนะฮะ มันเคยเป็น
ระวังที่สุด
อืม ต้องระวัง
เดี๋ยวนี้มัน
ก็ไม่ไม่ได้คุกคีกับบัวบานเหมือนบัวบานด้วยครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งมาคุกคีครับ ต้อง safety ที่สุดครับ ไม่ใช่ว่าเรา เอ่อ ต้องผูกเห็นที่ผูกสองขาเนี่ย ผมไม่ได้ทรมานเขานะครับ แต่เพิ่งเอามาใหม่ ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งจะหนีไปไหน แล้วเราก็เป็นคนใหม่คนแปลกหน้าสำหรับชื่นใจ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดอะไรกับเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่คิดก็ดีไปนะครับ ถ้าอยู่ไปสักพักเขาโอเคเขานิสัยดี นะฮะ เราก็ไม่ได้ผูกสองขานะครับ เราจะผูกแค่ขาเดียว ครับ อืม ก็ต้องดูใจกัน ครับ
ลงมาก็จอยดำเหมือนแล้วว่า
อืม คือกัน คือคนคัก สร้างกับคนนี่คือกันคัก จะจอยแห่ง คือกันคักจะเฮ็ดจั่งแม่
ต้มข้าวโพด
ตรงกับพูดให้สร้าง
ทั้งสร้างทั้งคน
อืม
ไปเช็ดกับเขา
เอากระโพดไปนะคนเอาไปไม่ได้ดอกนี่แม่เกี้ยวหญ้าสองมือตา
เจ้ากลับมื้อใดแม่นี่ กลับมื้อใด
ฉันหู
บ่ทันหูมือ
แม่สิคิดฮอดมันก็โทรบ่
ฮะ
ฮะ
คิดฮอดไผ
ชื่นใจ
แล้วสิเป็นหยังมันนี่ก็อีชื่น
บ่เจ้าสิบ่คิดฮอดมันปะโทบ่
คิดอยู่ขี้ยาหญ้าบ่สมบูรณ์หญ้าจังสิได้
บื้ยหญ้าบ่สมบูรณ์
หญ้าอันนี้แหมหญ้ามันบ่กินให้มันหญ้ามัน
อืม
อันนี้อีหยังนี่
เป็นต้น
หญ้าบ่กินให้
เสียเท่าไหร่
เดี๋ยวควานแกมโป๊ะ
แก้มโป๊ะ
อืม นี่ครับ
คุณรักก็ดีมัน
คุณตาก็ได้ทำการ
จ้า
อ่า เส้นนะฮะ
เด้
อืม
อเจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองเจ้ารักเจ้าคูนบ่นี่อืมวันนี้
พวกรักก็ได้รักสมรักษาให้ชื่นเด้อ
พกรักรักษาสร้างเอ้ยชื่นใจมาฮอดแล้ว
อืม
หมดแล้วก็ได้ยายมันดื้อมันดึง
รับรู้รับทราบพระภูมิเจ้าที่เจ้าธรณีเอ้ย
อืม
คุ้มครองปกปักรักษาเอ้ยตาประกำวัดป่า chiang ก็ดีตาประกำพุทธอาณาจักรก็ดีตาประกำพุทธศึกษาก็ดีพระภูมิเจ้าที่เจ้าธรณีที่รักษาสั่งรักษาคนมนุษย์โลกทั้งหลายเออมื้อนี้สั่ง
มาหอดแล้ว
ชื่นใจมาฮอดแล้วรับรู้รับทราบโมทนาสาธุเด้ออืมครูประกำเอ่อสร้างเก่าเชือกเก่าโตอืมอยู่โรงเรียนคนก็มารับรู้รับทราบมาอยู่มากินนำกันแล้วก็ให้ศีลให้พรไปลูกไปหลาน สั่งชื่นมาฮอดแล้วมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อนอนรับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเงินล้านเด้อเจ้าของสร้างมีแต่โชคมีแต่ชัยมีแต่โชคมีแต่ลาภมีความสุขความเจริญ เออสร้างยกบฏประยศต่อแขกต่อคนต่อมะต่อหมอต่อฟ้านเป็นสั่งแสนลูน่ารักตาเฮียพ่อปูก็ดีรักบ้านรักเมืองก็ดีเทวดาผู้รักษาสร้างรักษามนุษย์สัตว์โลกทั้งหลายก็ดีขอรับรู้รับทราบมัตนาสาธุนี่รับรู้รับทราบสาธุมาหอดมาถึงแล้วคุณพ่อประกำแม่ประกำประกำตาประกำทวดประกำคุ้มครองสมรักษา สร้างทั้งคนเด้อ เอาไปไว้ทางไหนรถนี่
นะครับ
อยากพูดอีก
นิสัยดีนะลูก อย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อ เราจะพาน้องมาหา อืม ต้องให้กินกล้วยบ่อยๆนะครับ ต้องให้เขากินกล้วยบ่อยๆ อืม
เอาเอาไว้ เอาอยากให้สร้างโฮมะตัวตัวนี้
อืม
อืม
ให้ช้างหูกล้วย อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการป้อนกล้วยให้น้องก่อนนะครับ
อ่า มันก็ได้ได้เนาะ
อย่าลืมติดตามน้องชื่นใจด้วยนะครับ
เรียกเขาไป
สวัสดีครับ